เราอยู่กันหน้าที่ 7 นะครับ แบบฝึกหัดนี้นะครับ อยู่ในหนังสือเรียนนะในแบบเรียน เรามาดูว่าเขาให้เราทำอะไรนะครับ โจทย์บอกว่า เศษส่วนต่อไปนี้มากกว่า หรือน้อยกว่า หรือเท่ากับ เศษ1ส่วน2นะครับ เศษ1ส่วน2หรือว่าเราเรียกว่าค่าครึ่งหนึ่ง นะ ก็คือเศษส่วนต่อไปนี้อันไหนที่มันมีค่ามากมากน้อยหรือว่าเท่ากับค่าครึ่งหนึ่งนั่นเองครับ ฉะนั้นค่าครึ่งหนึ่งเราจะสังเกตว่า เศษ จะมีค่าครึ่งหนึ่งของส่วนนะครับ ฉะนั้น ในส่วนของโจทย์ที่อยู่ข้างล่างนะครับ วิธีการสังเกตว่าอะไรมันเป็นค่าครึ่งหนึ่งหรือเปล่าก็คือดูว่า ตัวข้างบนมีค่า เป็นยังไงกับข้างล่างนะครับ น้อยกว่าครึ่งหนึ่งเท่ากับครึ่งหนึ่งหรือมากกว่าครึ่งหนึ่ง นะ พิจารณาดูข้อที่1ครับ ข้อที่1 10ครึ่งหนึ่งก็คืออะไรครับครึ่งหนึ่งของ10ก็คือ5ฉะนั้น7กับ5เป็นยังไงฮะ7มากกว่า5ฉะนั้นข้อนี้จะเป็น มากกว่านะครับ มากกว่าค่าครึ่งหนึ่งเพราะอะไรครับ7มันมากกว่า5นะครับเพราะ10มันจะกลายมาเป็น5เนาะ ข้อที่2ครับครึ่งหนึ่งของ6คืออะไรครับครึ่งหนึ่งของ6คือ3ฉะนั้นมันมีค่าเป็นยังไงครับข้อนี้เป็นเท่ากับครับ เพราะมันเป็นยังไงครับ3มีค่าเท่ากับ3นะครับก็คือครึ่งหนึ่งของ6ครับ มีค่าเท่ากับ3แล้วก็3ก็เท่ากันด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราสรุปกันอีกทีหนึ่งนะครับ ดูวิธีคิดกันก่อน ข้อที่3นะครับ เราดูที่ส่วนครับ11ครึ่งหนึ่งก็คือเท่าไหร่ครับ 5.5 หรือว่า5เศษ1ส่วน2 5ครึ่งนะครับ5กับอีกครึ่งหนึ่งเพราะว่า10เนี่ยมันมีครึ่งหนึ่งเป็น5เนาะก็จะเป็น5กับอีกครึ่งหนึ่งครับทีนี้6แล้วครับ6กับ5เศษ1ส่วน2ก็คือ6มากกว่าครับ ฉะนั้นข้อนี้6ส่วน11มากกว่าครึ่งหนึ่งครับ มากกว่าครึ่งหนึ่ง นะเพราะอะไรครับ เพราะครึ่งหนึ่งของ11คือ5เศษ1ส่วน2แล้วก็6มากกว่า5เศษ1ส่วน2ครับ ข้อที่4นะฮะครึ่งหนึ่งของ15คืออะไรครับ ครึ่งหนึ่งของ15คือ7ครึ่งนะครับ7ครึ่ง9เป็นยังไงครับกับ7ครึ่ง9มากกว่า7ครึ่ง ข้อที่5 16อะครับครึ่งหนึ่งคือ8ครับ8คูณ2ได้กับ16นะครับ เราก็ ดูครับ11มากกว่า8โอเคตรงนี้ข้อนี้ก็จะตอบมากกว่าเหมือนกันนะฮะเพราะอะไรครับเพราะ11มากกว่าค่าครึ่งหนึ่งของ16นะครับ ครึ่งหนึ่งคือ8ใช่ไหม16ครึ่งหนึ่งคือ8แล้วก็11มากกว่า8นะครับ ข้อที่6นะครับ21ครึ่งหนึ่งก็คือ10ครึ่ง10ครึ่งนะครับ ทีนี้13เป็นยังไงกับ10ครึ่งครับ13มากกว่าอีกแล้วครับ เหตุผลก็เพราะอะไรครับ เพราะครึ่งหนึ่งของ21ก็คือ10ครึ่ง และ13มากกว่า10ครึ่งนะครับ มันมีวิธีการคิดเพราะบางคนเนี่ยจะงงกับไอ้ตรง15แล้วครึ่งหนึ่งแล้วก็อย่างเงี้ยครับ มันมีวิธีการอีกแบบหนึ่งนะ เราสามารถทำได้นะครับ จะทดลอง ดูข้อ4นะ ข้อ4 9ส่วน15ครับ9ส่วน15ถ้าเกิดว่าเราคิดค่าครึ่งหนึ่งไม่ได้นะครับลองเปลี่ยนมาเป็น เอา9ไปคูณ2แทนครับ9คูณ2ได้อะไรครับ18คูณ2นะ18ก็มากกว่า15ฉะนั้นข้อนี้มีค่ามากกว่าเห็นไหม ถ้าหารแล้วมันเป็นเศษส่วนนะครับ แบบข้างบนแล้วงงนะครับใช้วิธีการอีกอย่างหนึ่งก็คือคูณ2แทนนะฮะคูณ2ที่เศษนะ ดูข้อเท่ากับก็ได้ข้อ2 3คูณ2ได้6ครับ6มีค่าเท่ากับ6ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ดูข้อที่3ครับ6คูณ2ได้เท่ากับ12ครับ12มากกว่า11ตอบว่ามากกว่าเห็นไหม ใช้วิธีการคูณ เศษก็ได้นะครับคูณด้วย2ครับ ก็จะเป็นวิธีการเดียวกันนะครับแต่ว่าแทนที่จะหารถ้างงกับสัญลักษณ์ของครึ่งหนึ่งอย่างนี้นะครับคือหารครึ่งหนึ่งมันไม่คือหาร2ไม่ลงตัวใช่ไหม มันก็จะเหลือครึ่ง เราก็ใช้วิธีการเอาไปคูณ2แทนนะครับที่เศษข้างบนนะครับใช้ได้ทั้งคู่ อ่ะทีนี้เรามาสรุปกันนะครับแต่ละข้อเป็นยังไงครับ ข้อที่1นะครับ7ส่วน10ก็จะมีค่ามากกว่าเศษ1ส่วน2เพราะครึ่งหนึ่งของ10คือ5ซึ่ง7มากกว่า5นะครับ ข้อ2 3ส่วน6เท่ากับ เศษ1ส่วน2เพราะครึ่งหนึ่งของ6คือ3ซึ่ง3ส่วน6มันก็จะเท่ากับเศษ1ส่วน2ไปด้วยนะครับ ข้อที่3 6ส่วน11มากกว่าเศษ1ส่วน2เหตุผลก็เพราะครึ่งหนึ่งของ11นะครับคือ5เศษ1ส่วน2ซึ่ง6เนี่ยมีค่ามากกว่า5เศษ1ส่วน2ครับ ข้อ4 9ส่วน15มากกว่าเศษ1ส่วน2เพราะครึ่งหนึ่งของ15คือ7เศษ1ส่วน2ซึ่ง9มากกว่า7เศษ1ส่วน2ครับ ข้อ5นะครับ11ส่วน16มากกว่าครึ่งหนึ่งนะครับหรือว่ามากกว่าเศษ1ส่วน2เพราะ ครึ่งหนึ่งของ16คือ8นะครับซึ่ง11เศษนะฮะ11มากกว่า8นะครับ แล้วก็สุดท้ายข้อ6นะครับ13ส่วน21มากกว่าเศษ1ส่วน2เพราะ ครึ่งหนึ่งของ21คือ10เศษ1ส่วน2ซึ่ง 13 มีค่ามากกว่า 10 เศษ1ส่วน2ครับ เสร็จแล้วครับสำหรับ หน้าที่ 7